สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพล เอาพาคุณผู้ชมมาดูเจ้าโกบิโก้ เอส เค สองร้อยขีดหนึ่ง Mark ทรี ครับ อยู่กันกับทีมงานธีรพงศ์ เปลี่ยนมุมขุดครับผู้ชมครับ อยู่ตอนอีกคลิปนะ กับคุณปู่ Mark ทรี งานนี้ต้องบอกว่าเจอดินเหนียวจัดครับ เจอดินเหนียวจัด พามาดู Mark ทรีสู้แข็งครับ สู้หนืดนะ ไม่ได้สู้แข็งสู้หนืด เออ เออ ก็ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆก็จะไม่ได้ เร็วนะครับ ในกล้องไม่แน่ใจว่าจะได้ยินเสียงปั๊มของเขาชัดไหมนะ แต่ว่า ผมยืนอยู่นี่ค่อนข้างที่จะชัดนะครับ ปั๊มนี่หอนสู้หนืดสู้เหนียวเลยครับ โอ้ สู้ๆคุณปู่ สู้กับอากาศร้อนยังไม่พอนะครับ อันนี้ต้องมาสู้กับดินเหนียวๆอีกนะ ตัวนี้ก็ใช้เป็นเครื่องมิตซูครับ หก ดี สามหนึ่ง หกสูบไดเรกนะครับ มีเทอร์โบชาร์จทำงานประกบคู่กันกับ ปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี นะครับ roller เจ็ดตัว carrier สองตัว ใบ track แปดสิบเซน ระบบ arm ไม่มีเสริมเพลทพิเศษสามแฉก บุงกีห้าฟันครับ ศูนย์จุดแปด ลูกบาศก์เมตร น้ำหนักตัวอยู่ประมาณ สิบเก้า ตัน สิบเก้า ตันสอง สิบเก้า ตันสามครับ ก็ รถเก่าปัญหาหนึ่งที่เจอนะครับ เวลาอาร์มออก เวลาอาร์มออกนี่ก็ จะติดโหลดกันเยอะครับ เห็นหลายรุ่นแล้ว โดยเฉพาะโคมัตสุแล้วก็โกเบนะ เวลายืดอาร์มออกไปนะครับ มันจะติดโหลด นี่คุณปูครับ คุณปูเล่นเหนียวให้ดู อืม ถ้าได้ฟันปีศาจนี่น่าจะผ่อนแรงรถได้เยอะเลยครับ เจอดินสภาพแบบนี้ต้องเจอกับฟันปีศาจ โอ้ย เสี่ยต้นก็ต้องไปแก้ปัญหาแล้วนี่ รู้สึกว่าจะมีปัญหาเวลาอาร์มออกนะ แม่ลมมาครับ ก็ ก็จะมีอาการประมาณติดโหลดนะครับ ติดโหลดเวลาอาร์มออก สนใจจ้างงานในเขตพื้นที่จังหวัดยโสธรอำเภอเมืองอำเภอคำเขื่อนแก้ว หรือว่าจะเป็นอำเภอใกล้เคียงนะครับอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสามารถจ้างงานกันได้กับ ทีมงานธีรพงศ์นะครับหรือว่าจะติดต่อช.วัชรพลก็ได้ครับเป็นเพื่อนกันศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ เก้า เก้า ศูนย์ หกหรือว่าจะเป็นศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า เจ็ด สี่ หนึ่งครับ งานคิวงานชั่วโมงหรือว่างานเหมาครับโทรมาคุยหรือว่าโทรมาสอบถามกันได้ ก็ รับเหมา ขุดสระขุดโคกหนองนาขุดคลองไส้ไกลนะครับหรือว่าจะขุดตอยูคาขุดอย่างอื่นขุดได้หมดครับ หรือว่าจะเป็นงานถมที่ก็สามารถจ้างงานกันได้ครับ ราคาพวกกันครับราคาพวกกันเอาเดี๋ยวคลิปนี้จัดให้ชมสิบสองนาทีครับผู้ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ YouTube ช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนที่ช่องอัพ สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้า โกเบโก้ เอส เค สองร้อย หนึ่ง Mark ทรี นะครับของทีมงาน เสี่ยต้นธีรพงศ์ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปวิดีโอนี้ลาละครับ Mark ทรี นี่ก็อายุอานามน่าจะประมาณสามสิบปีแล้วนะคุณผู้ชม เออแกเกานี่นะเอ้ยแก <laughs> สโลว์แบบนี้เลยนะ ปั๊บปั๊บปั๊บ อ้าวลาละครับ